คิดว่าไปเอาคิด
สวัสดีครับ
ไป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 สองคนนั่นแหละ
สาวดับซิ่ง
เอามาไม่ได้หรอก
ไปคนเดียว
เอ็งไปเอาอะไรอีกนี่ ฮะ
ต้องรีบีเนี่ยเนาะสุดเองนะ
คิดไปคนเดียวก็ได้แล้วคิด
มันต้องแบ่งมา
เอ็งผูกเชือกใส่กันซะก็ใส่กุญแจมือเลยไป เดี๋ยววันนี้มาดูรถคันใหม่ของป๋าสุนนะครับเซคริสนะครับ j โอ แปด อี ครับ อะไรผมก็ยังไม่ได้ประกอบเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ขึ้นนะครับอภิมหาขึ้นนะครับเสียอันบอกถ้าแต่งเต็มตอนนี้ก็ต้องหลักล้านนะครับตอนนี้ คันนี้ถือว่า เสียอันจัดให้ถูกอยู่นะครับไม่แพงมาก แต่ยังว่าครับแต่งสวยแล้วมาลงงานจริงๆมันไม่ไหวครับมันต้องระวังเยอะครับ ไอ้เจ้าของขับเองไม่เท่าไหร่ครับถ้าลูกน้องขับนะครับมีเครื่องครับ ดูครับเอ่อเฟอร์นิเจอร์มันเยอะ ต้องระวังระวังมากครับ แล้วก็งานแต่ละที่เนี่ย มันหางานแปลงยากครับจะเทที่โล่งที่อะไรก็ลำบาก บางฝุ่นก็ประมาณสัก สามสิบเซนได้ครับยื่นนะครับสามสิบเซน
เออมันต้องคู่กันเนอะบารมีตากับยายบารมีกับปู่กับย่าไม่ต้องคู่กันมันต้องคู่กันอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรสีชมพูเหลือบ
มันมันต้องคู่กันเนอะเวียนเวียน ต้องบารมีเลย
นี่ก็เป็นครอบแคปน่าจะเป็นงานไทยครับครอบแคป จัดให้เต็มครับแต่ต้องบอกก่อนครับไอ้ตัวนี้เนี่ยหาเงินดีกว่าครับนี่หาเงินได้เยอะกว่าครับ นี่ตัวนี้นะ ตัวดูดซ่วมหาเงินได้เยอะกว่า ต่อวันนะครับ วันหนึ่งเขาไม่น่าจะต่ำกว่า สามพัน มั้งครับ
ได้เมียนเป็นปลายปู่กับย่า อันนี้เป็นอะไร บารมีตากับยายแล้วก็ปู่กับย่าบารมีปู่กับย่า
อันนี้เป็นงาน ซี โอ ทู ครับนี่ งานขึ้น เชื่อมกระดูกข้างครับ ซี โอ ทู ดูการเล่นลาย เออ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแค่บางฝุ่นนี่เขาหลักหมื่นแล้วนะครับบางฝุ่นนี่ครับสามตอนนี่ สามตอนนี่หลักหมื่นแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวนี้มีกันหงายไหมครับ อันนี้ ตัวนี้ไม่ได้ทำกันหงายมานะครับ แต่มันต้องดูว่า เอ่อ limit ที่มันขึ้นสุดนะครับ limit ที่มันขึ้นสุดอะ มันจะชนหรือเปล่าครับ นี่ มันต้องชนนี้พอดีนะครับ ถ้าไม่ชนถ้าเหลือก็จะเป็นเหมือนคิตตี้ผมครับ ซื้อมาที่แรกไม่มีกันหงายครับ ปากฉลามนะ แล้วก็ดำดินก้อนขึ้นไปครับ ฟาดเลยครับ ดำนี่หงายครับ ชันตรงเลยครับกระบอกเกือบแตกครับ บางคนก็อย่างว่านะครับ เขาบอกว่าไม่โคดำตูด ไม่โคดำตูด มันไม่ใช่ครับ เสี่ยคิดบอก ถ้าเฉพาะรถตัวเองวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับ เอ่อ แมคโครรถดำของตัวเอง สองหมื่น สองหมื่น เดือนหนึ่งตกไปเท่าไหร่ครับ เหลือๆครับ อันนี้เป็นถัง ถังดำนะครับ เมกา เนี่ย เสริมมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยอดจองเยอะครับ อีสานใต้ เอฟ ซี โทรมานี่ อันดับหนึ่ง โทรมาถามเรื่องอู่อีสานใต้นะครับ อีสานใต้ดั้มแต่ง เพราะว่าแต่งสวยครับ นี่ ตัวนี้เป็นรอนพับเลยครับ อู้ จะนับ มีแต่แบงค์พันเลยครับ อันนี้น่าจะเสียคริสขับเองหรือเปล่าครับ รถแบบนี้ต้องเจ้าของรถขับเองครับ เพราะว่า ถ้าลูกน้องขับนี่มันอาจจะมีเครื่องครับ เวลามันพลาดขึ้นมานี่ มันบอกลำบากครับ รถมันสวยจริงครับ อืม มีแบรนด์ของ อีสานใต้ดั้มแต่ง สวยครับ ไม่มีที่ติ ติอย่างเดียวครับ ไม่มีเงินซื้อครับ เอาแค่รถดำคันเดียวก็จะไม่รอดแล้วครับ แต่ผมก็หมดงวดแล้วครับ ไม่มีงวดครับ อ่า ก็เอาเงินรถดำมาส่งงวดรถตู้ครับ รถตู้ก็ ไม่มีงาน ไม่รับงานด้วยครับ ผมไม่รับ บางทีเสียดายครับ แต่ง วี ไอ พี มาแพงครับ เอาไว้ใช้ภายในครอบครัวก็พอแล้วครับ นี่ด้านหน้า ก็รถเราไม่ใช่นี่ เดี๋ยวคันนี้แหละแต่ง เออคันไหนแต่ง เอาคันนี้เลยไปแต่ง ขับเป็นยัง เนี่ยขับเป็นยัง ทำหน้าสวยๆ หนึ่งสอง สวยยัง
สวยสุดแล้ว
ทำหน้าสวยๆดิ
สวยสุด
อ่ะ หนึ่งสอง พอยัง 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 แค่นี้นะ <laughs> เท่าแก่น้อยครับ เจเล็กครับ เจเล็ก เดี๋ยวต้องดูครับ เวลาขึ้นดำมันสุดไหม อันนี้ต้องมาลุ้นพร้อมกันครับว่า เอ่อ มันต้องใช้กันหงายไหม อันนี้สุดแล้วครับ กระบอกใหญ่มากครับ เสียอันนี้ อู้ยดู กระบอกใหญ่แกนใหญ่ครับ จะนับเลย อ้าว มาดูครับ มันพอไหม นี่ครับ มัน มันติดนิดหนึ่งครับ อีกประมาณสองนิ้วเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับ ถ้าเกิดดัมดินก้อนขึ้นมานะครับ มันกระดก กระดกกระบะหงายหลังเลยนะครับ นี่ นี่ผมพูดไปอันนี้เราเล่าให้ฟังครับ มันเป็น เอ่อ ความรู้หรือประสบการณ์ที่ผมพลาดมาครับ ว่าผมไม่ได้ทำ ผมไม่มีครับ นี่ ให้ดูลิมิตตรงนี้ครับ พอเล่าให้ฟังเดี๋ยวหาว่าผมติผมวิจารณ์รถเขาอีกครับ แต่มันคือ เอ่อ สุดท้ายก็แล้วแต่คนนะครับ รถคุณครับ เราก็แค่เล่าให้ฟังครับ บางคนไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบ บางคนไม่ให้ใส่นะครับ เพราะว่ามันดูไม่สวยครับ แล้วดินมันเกาะมันค้าง เดี๋ยวดูก่อน โอ้ เสียอันให้ปั๊มใหญ่ด้วยครับ ปั๊มใหญ่กระบอกใหญ่ครับ นี่ ก็บอกสี่ตันนะครับ บอกสี่ตัน แต่แกนใหญ่ครับ แกนใหญ่มากครับ j o แปด อี ครับ อันนี้ก็เล่าสู่ฟังนะครับ ผมพูดอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวก็หาว่าผมติผมวิจารณ์ครับ ถ้าพูดแล้วลองดูลองคิดตามจะได้ระวังครับ จะได้ระวัง ไม่ใช่ว่า พลาดมาแล้ว ค่อยอ๋อ อ่า แล้วเวลาขึ้นดัมแล้วมีเสียงนะครับ มันก็เคยมีเหตุการณ์พลาดนะครับ ขึ้นดัมแล้วมีเสียง เอ่อ เสียงญี่ปุ่นนี่ครับ เคยมี เอ่อ ดัมข้างบ้านครับ แล้วก็ข้างสายไฟครับ ตอนดัมมันก็มีเสียงพูดใช่ไหมครับ ไอ้คนบอกว่าพอ ไอ้คนขับไม่ได้ยินครับ พอก็คือ สังกะสีบ้านเขาครับ แล้วก็ระเบียง แล้วก็สายไฟจานดาวเทียมนี่ครับ เพราะว่าจังหวะที่เราขึ้นดัมเราต้องเร่งเครื่องใช่ไหมครับ เร่งเครื่อง แล้วก็ แล้วก็เสียงออดนี่มันก็ดังครับ นายหน้าบอกพอพอ ไอ้คนขึ้นก็ไม่ได้ยินครับ ก็อย่างที่บอกครับ สุดท้ายก็เปรี้ยงครับ สายไฟขาดก็มีครับ แล้วก็ ฝา ระเบียงบ้านครับ อันนี้พูดให้ระวังครับ บางทีเราจะเอาเท่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ มันต้องระวังครับ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ควรเสียเงินนะครับ อย่างสายไฟขาดหรือว่า เอ่อ สังกะสีบ้าน ระเบียงบ้านเขาพัง จานดาวเทียมอย่างนี้ครับ เราก็ยิ่งวิ่งงานถูกด้วย ก็ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ เสี่ยสุนทุนเยอะจริงๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มันมานนะครับ สวัสดีครับ